น้องดาวรุ่งมาแล้วนะคะ แม่ดาวรุ่ง น้องวาเลนไทน์แล้วนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ พบกับช่องดาวรุ่ง FAMILY นะคะ
บอกแล้วรถทอง เดี๋ยวบ้านรถเต็ก
บ้านเพื่อนอะไร
เนาะ ทำไปเรื่อย ในรถขายโอ่ง
ผมไม่เร่งรีบครับ ผมไปเรื่อยๆ
ก็ค่อยๆ ทำไป เดี๋ยวก็เสร็จเองหนู ไม่ต้องเร่งรีบ อ๋อ ผู้พันนงกี่ตัวเฮ้ย เออ ผู้พันนง ผู้พันนงหาย บ่มีคนซอยดอก ไปหายเบิดแล้ว
ก็ยังอยู่ เจ้าย่านยังเยอะ
ไม่ได้เจ้าค้าขายของ
บ่เกี่ยวนะ ใครๆ ครับ เจ้ามา 10 คัน เขาก็ซอยขึ้น 10 คันดอก เจ้าค่อยเฮ็ด
บ่ มันยากข่อยแล้ว
ผู้ใดโทรมาแล้วเนาะ
ผู้ใดอยู่หลัง
ไกลเลย
มันยากข่อยแล้ว
ลักไก่เจ้าไปเลยแล้ว อ่ะ สนใจนะ เลยนะ
เฮ็ดบ้านนี้จะน้อยเนาะตัว เออ เนี่ยมารถเลยเนี่ยมาคันเลย เดี๋ยวมาช่วย
ก็ช่วยขี้เนียกระชับรูดหนู เอากระชับมาช่วยพระบังวิลือเลิงมวยเน่ นี่กินลือเลิงอีเน่ใด
เลือทุย
เอากินอยู่ตู้ไอ้กระนาเพลาหนู กูน้อยก็อยู่กลอยวะ กิมตันอยู่รถหมู่ ก็ลือฮะบังวิมุนน่ะเนาะ
เยี่ยมยอดจังวะ
เรียงจีเด้อ เรียงจีเด้อ
ก็เหลือสองเจ้า เหลือไอ้พ่อโอเล่กับน้องพันธุ์ เดี๋ยวน้องพันธุ์ก็ยกขึ้นมาไว้ตรงนี้ค่ะ สาวพันธุ์ของเรา
เรื่อยๆ
กวาดช่วยกัน กวาดช่วยกัน
จะรู้เพคุมเลย เอาไปใจคุม
เดี๋ยวการอะ
การเอาเก็บขยะเลยนะก่อน
วานพี่ โอ้ ใหญ่ครับเหาะเลย พวกผู้ใหญ่สดเมียนมันนะครับ นะครับ เมียนเลย
ส้มตะจอนมันเชื่อต้องข้างเข้ามันเต็มรูปไม่เชื่อเต้เต้เต้เป็นไก่ไม่ซื้อค่ะ
ครับ นะครับ นะครับ พวกพี่น้องนะครับ ได้กันเนาะ
ผู้ใหญ่มาเลย
บัวแดง
ชนเตรบางกิซี่เนี่ยเตอ เย่
យើងបោះម្ដងតិចវាក៏ច្រៀងមកល្អ យើងបោះជួយចាក់ចាក់វាក៏ខ្ញុំដាក់ ខ្ញុំដាក់គឺ
โอ้ มันเคยมีการพูดนะเด้
ก็กราบขอบพระคุณแม่โบนะคะ ที่เมตตาสับปะรดให้ชาวช้างบุรีรัมย์นะคะ โอ้ย พ่อพลโยนสับปะรด หนูเจาะแล้ว
เออ เราจะกันห้อย
ซื้อเร็วคน บาทที่จริงก็เคยกินเนี่ย ผมก็บ่เคยซื้อหรอกยาย ผมกำลังมาอยู่เนาะ มากันเหมาแล้วกันนาย 2,000 กี่ท่า ฮะ 2,000 2,000 กับตะกี้ตะโตหลักยางตัดได้เหรอ 2,000 เออ มันเต้นอ่ะ รถจอดตัวนี้ ดีดูหมดเลย
โอ้
เอายิงทาง
เตสเมาเจริญตี
ปีเราลัดยางลีมวยนี่
เรเดงโนระยะทางหนูแต่ว่าย่าน่ะนะ
เอานาทา ผมบ่เคยซื้อ บอกเลย ตอนพออยู่แต่ไหน ขนาดชวนทามันยั่ว ยิงโจหลายคนเนาะ ยิงแต่มันยั่วทางบาลีนะ พออยู่ให้บอกรถติงมาที่ โอ้ย เรื่องเลย ไม่จะหายคน ดีโดยชวนบอกรีบรู้ รีบมาตี
มาเท่านี้
เด้ ยิงกัดโมเจินมัน
ไปหาบันเจิญ บันเจิญรถเลยมันน่ะ
ก็ยิงมันไกลปิงรถนะ หมดแล้ว เลยกระบะมืดเด็กอยู่โมนะ วิลลี่มันเดินนะวิไทย อันนี้กีตาร์เขาอยู่บอกคันมีปฏิเสธเรื่องรุยโน ยิงทับภาวนาปฏิเสธนะ สายโจเลยนะ
เอาเฉยเลย
เอาเฉยเลย
ยาอันจะน้อยค่ะ
อย่านะ ตะวิมาลีนะ ทอลี
เออ กัดน้องตามรวย
ต้น โอ้ ดูเขาจะโค่นต้นมะพร้าวต้นนี้แล้วเด้อนี่ เออ ไม่เหลือหรอกนี่
วันนั้นหนูลุ้นให้ลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวสักลูกสองลูก มันก็ไม่เคยหล่นแหม มันหล่นพี่ปุ้ย แต่มันไม่เคยโดนหัว หล่นไม่เคยโดนหัว มีแต่หล่นเฉียดหัว
อันนี้แม่ควาญเขาก็นั่งให้กำลังใจพ่อควาญค่ะ <laughs> นั่งให้กำลังใจพ่อควาญค่ะ
ช่วยลุ้นค่ะ ช่วยลุ้น
พ่อควาญก็ไอ้พากันขึ้นไปเลย คันเท่าไหร่เยอะไอ้แม็ก หินน่ะ สองคันเท่าไหร่นี่ คิวเท่าไหร่ คันหนึ่ง 650
คิวหนึ่ง คิวหนึ่ง 650
คิวละ 350 แต่ค่ารถเรา
รอบละ5 คิว
รอบละ5 คิว
เออ
เอามา3 รอบ
3 รอบ
ก็คือเฉพาะ
15 คิว
ค่ารถก็คือ900 นี่ไม่ใช่ค่ากินนะเฉพาะค่ารถนะ
สาวพันธุ์ สาวพันธุ์โอ้โชว์บันท้ายนะสาวพันธุ์ อันนี้ที่นอนไอของพ่อควานนอนเฝ้าสาวพันธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประมาณว่านั่งไลฟ์ สาวพันธุ์จ๋า หันหน้ามาสิจ๊ะ เวลาไลฟ์มาไลฟ์ในนี้นะ
จ้าตรงนั้นแหละ
เขาไม่ใกล้ไปโบ
ฮะ
เขาไม่ใกล้ไปโบ
โอ้ยหนูผลไม้หนูอยู่ในนี่แต่หนูไปตั้งไว้ตรงตูดเลยไม่ให้ดูผลไม้ให้ดูพันธุ์ ผลไม้อะไรที่ไหน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูชอบจับนม ชอบจับนมตัวเองสวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆก่อนเร็ว พันจ๋า จ้า โอ้โห จ้า จ้าดูทำหน้าทำตา ดูทำหน้าทำตาค่ะเออ อาจ้า ดูสับปะรดเต็มเท้าเลย ไม่เอาสับปะรดใหม่ๆมาให้ชิมหน่อยเนาะ จ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆ จ้าสวยๆเร็วจ้าสวยๆ เออจ้าดูค่ะกวักด้วย กวักคอหรือเปล่าเนี่ยคอหรือเปล่า เดี๋ยวเอาสับปะรดใหม่ๆมาให้กินก่อน
สับปะรดไม่มีหนามเนาะ
ของชัยภูมิไม่มีน้ำ
คือสีเซฟ คือสีเซฟ ใหม่ๆสดๆเพราะว่าอันนั้นมันเก่าแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
จ้าก่อนวะ
พี่พันจ้าจ๋าก่อนลูก
จ้าก่อนเร็ว
พันหันมาก่อนแล้ว พี่พัน
เอ้ยเอ้ยเสียงแหม
ครั้งแรกครั้งแรก
เสียงอย่างนี้เหรอ
เลยค่ะ
เสียงอ้อนนะคะเอ๊ะโอ้โหเสียงอ่ะ
แม่ควานสั่งน้องพันได้
<laughs>
โอ้ยรักจะตายรักที่สุด
เอ๊ะเสียงอ่ะโอ้โหเสียงอ้อนค่ะอ้อนแม่ควานใหญ่ ได้ไหม โอ้ได้กินสับปะรดใหม่ๆสดๆถูกใจเลยเนาะ ถูกใจเลยสาวพันธุ์คนสวย สาวพันธุ์คนสวยกินให้อร่อยเลยนะ ก็ขอบคุณแม่โบ ที่สั่งสัปรดมาให้นะคะ สาวพันธุ์ได้ชิมแล้ว อือหือกรอบกรอบอร่อยใช่ไหมสาวพันธุ์ กรอบอร่อยใช่ไหม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องช้าง ดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ
ทุกอย่าง20
มา
เยอะแยะ
พอควานก็พากันขึ้นอยู่นู่นใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้เหลือเยอะอยู่พอโอเล่ก็ ไป ครึ่งหนึ่ง โอเล่บันปีทิวนะวะ
โอเลก็พี่ที่ว่าเราทำเม็นกับบ้าน
โจ้ข้างนอกนี่กี่บันมันทิว ข้างนอกกี่บันมันมาน้อง
ปิ้งเอิบ บะเนกีบะนุ
เม่นบ่
เอิบตะลุยได ทิวเรของ
ทิวเรกปิงกระอึบสุดๆค่ะ
อารักกับอึบปานามีเด้
เอามีมาตู้จ้าจิกี้
ตูจระดีนะ ยิงจรติงคอกตรงนี้
แม่ควานก็นั่งเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ